ไม่ต้องพยายามให้เขามารัก แค่ทำสิ่งนี้ เขาจะรักคุณเองโดยไม่รู้ตัว คุณเคยไหม พยายามจนเหนื่อยเพื่อให้ใครสักคนเห็นคุณค่าในตัวเรา แต่ยิ่งพยายาม เขากลับยิ่งห่างออกไป เรายอมลดตัวลงทำทุกอย่างให้เขารู้ว่า เรารักนะ แต่สุดท้ายกลับรู้สึกเหมือนเราเป็นแค่คนที่ไล่ตาม จิตวิทยาความรักบอกไว้ว่า เมื่อคุณพยายามให้ใครมารักมากเกินไป คุณกำลังส่งสัญญาณว่า คุณไม่คู่ควรกับความรักนั้น และสิ่งที่น่าแปลกก็คือ เมื่อคุณหยุดพยายาม เมื่อคุณกลับมารักตัวเองก่อน คนที่คุณเคยวิ่งตาม จะเริ่มเดินเข้ามาหาคุณเอง โดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไรเลย ในคลิปนี้ผมอยากพาคุณเข้าใจจิตวิทยาความรักแบบกลับด้าน ที่จะทำให้คนคนหนึ่ง รักคุณโดยที่คุณไม่ต้องพยายามเลยแม้แต่นิดเดียว 1. จิตวิทยาของการหยุดวิ่งตาม คนที่มีค่าที่สุดไม่ใช่คนที่พยายามมากที่สุด แต่คือคนที่นิ่งที่สุดในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ไม่ใช่การแข่งขัน แต่หลายคนกลับเผลอเปลี่ยนความรักให้กลายเป็นสนามสอบ เราทำดีเท่าไหร่ เขายังไม่สนใจ เราพยายามเอาใจ เขากลับเย็นชา จนบางครั้งเราเริ่มถามตัวเองว่าเราทำผิดอะไร แต่ในจิตวิทยาความสัมพันธ์จริง ๆ แล้ว เมื่อคุณพยายามมากเกินไป คุณกำลังทำให้ตัวเองตกอยู่ในสถานะที่ต่ำกว่าโดยไม่รู้ตัว เพราะทุกการไล่ตามคือการยอมรับโดยอัตโนมัติว่าอีกฝ่ายมีค่ามากกว่าเรา และสมองของคนเราจะรับรู้ตามที่เห็น เขาจะเริ่มรู้สึกว่าคุณต้องการเขามากกว่าเขาต้องการคุณ และนั่นคือจุดที่พลังเปลี่ยน จิตวิทยาข้อนี้เรียกว่า power balance มันคือสมดุลของพลังในความสัมพันธ์ ถ้าอีกฝ่ายรู้สึกว่าเขาถูกไล่ตาม สมองเขาจะเริ่มรู้สึกว่าเขามีอำนาจ แต่ถ้าเขารู้สึกว่าคุณอยู่ของคุณได้ คุณไม่ขาดเขา สมองเขาจะเริ่มกลับมาคิดว่าทำไมคนนี้ถึงนิ่งจัง ทำไมเขาไม่พยายามแล้วล่ะ และนั่นแหละคือจุดที่เขาเริ่มอยากกลับมา คนจำนวนมากเข้าใจผิดว่าการหยุดพยายามคือไม่รัก แต่จริงๆ แล้วการหยุดพยายามคือเริ่มรักตัวเอง เพราะคุณเริ่มเข้าใจว่า ความรักที่แท้จริงไม่ใช่การไล่ตาม แต่คือการดึงดูด เมื่อคุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง กลับมาทำให้ชีวิตคุณมีพลัง กลับมาเป็นคนที่มีเป้าหมาย มีความสุข มีเสน่ห์ในแบบของตัวเอง คุณจะเริ่มส่งพลังบางอย่างออกไป ที่ให้คนอื่นรู้สึกอยากเข้าใกล้คุณโดยไม่รู้ตัว นี่คือหลักการของ Energy Attraction หรือพลังดึงดูดทางจิตใจ ที่ทำให้คนรู้สึกผูกพันกับคุณ โดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไรเลย ลองนึกภาพดูนะ คนที่มั่นใจในตัวเอง ยิ้มง่าย แต่ไม่ยอมลดคุณค่าของตัวเองเพื่อใคร เขาจะมีออร่าบางอย่าง ไม่ต้องพยายามให้ใครชอบ แต่กลับมีคนอยากอยู่ใกล้ตลอดเวลา เพราะในระดับจิตใต้สำนึก มนุษย์เราจะถูกดึงดูดโดยคนที่มีพลังสมดุลในตัวเอง ไม่ใช่คนที่ต้องการการยืนยันจากผู้อื่น ดังนั้น ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าความรักของคุณเหนื่อย เหมือนคุณพยายามอยู่ฝ่ายเดียว อย่าเพิ่งโทษโชคชะตา แค่ลองหยุด กลับมาดูแลใจตัวเอง และใช้พลังนิ่งแต่มั่นคง คุณจะเห็นว่าสิ่งที่คุณเคยวิ่งตาม จะเริ่มเดินเข้ามาหาคุณเองทีละน้อย เพราะความรักมักเดินเข้าหาคนที่ไม่ต้องวิ่งไล่มัน เมื่อคุณหยุดพยายามให้ใครมารัก คุณจะเริ่มดึงดูดคนที่รักคุณ เพราะคุณเป็นคุณ ไม่ใช่เพราะคุณพยายามเป็นใครอื่น
2. พลังของการให้โดยไม่คาดหวัง คนเราจะจำไม่ได้ว่าคุณให้อะไรแก่เขา แต่เขาจะไม่มีวันลืมว่าคุณให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนแค่ไหน ความสัมพันธ์ที่งดงามไม่ได้เกิดจากการแลกเปลี่ยน แต่มาจากการให้ที่ออกมาจากหัวใจจริงๆ แต่โลกทุกวันนี้ทำให้เราลืมศิลปะแห่งการให้ไป เราให้เพื่อให้เขากลับมา เราทำดีเพื่อให้เขาเห็นค่า เรารักเพื่อให้เขารักตอบ จนในที่สุดเราเริ่มรู้สึกว่า เขาไม่เห็นเราเลย ทั้งที่เราทำทุกอย่างให้แล้ว แต่คุณรู้ไหม ในเชิงจิตวิทยา พลังของการให้มีผลต่อสมองของคนรับอย่างมหาศาล โดยเฉพาะการให้ที่ไม่มีเงื่อนไข
จิตวิทยาเบื้องหลังการให้โดยไม่คาดหวัง ในสมองของคนเรามีระบบที่เรียกว่า Mirror Neuron หรือแปลตรงตัวว่าเซลล์ประสาทกระจก มันคือระบบที่ทำให้เรารับรู้และสะท้อนอารมณ์ของคนอื่น เมื่อคุณให้ด้วยความจริงใจ โดยไม่หวังผลตอบแทน สมองของอีกฝ่ายจะสะท้อนกลับความรู้สึกนั้นโดยอัตโนมัติ เขาจะรู้สึกอุ่นใจ ไว้ใจ และผูกพัน แม้เขาอาจไม่รู้เหตุผลว่าทำไมถึงรู้สึกดีเวลาอยู่ใกล้คุณ แต่จิตใต้สำนึกเขาจะจำได้ว่า คุณคือที่ปลอดภัย และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความรักที่เติบโตโดยธรรมชาติ แต่ปัญหาคือ เรามักไม่รู้ว่าตัวเองคาดหวังอยู่ เราบอกว่าไม่เป็นไร แต่ในใจรอข้อความตอบกลับ เราพูดว่าแค่คิดถึง แต่จริงๆแล้วแอบหวังว่าเขาจะตอบว่าคิดถึงเหมือนกัน นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้พลังของการให้ถูกลดทอน เพราะทุกครั้งที่เราคาดหวัง เรากำลังเปลี่ยนพลังบริสุทธิ์ให้กลายเป็นการต่อรองทางอารมณ์ วิธีฝึกให้โดยไม่คาดหวังอย่างแท้จริง ให้เพราะอยากให้ ไม่ใช่เพราะอยากได้อะไรกลับมา ทุกครั้งที่คุณทำอะไรให้ใคร ลองถามตัวเองว่า ถ้าเขาไม่ตอบกลับเลย เรายังโอเคไหม ถ้าคำตอบคือโอเค นั่นคือการให้ที่แท้จริง ให้เพราะคุณมี ไม่ใช่เพราะคุณขาด อย่าให้เพราะอยากพิสูจน์คุณค่า ให้เพราะคุณมีความรัก ความเข้าใจ และความเต็มใจอยู่แล้ว ให้โดยไม่พูดถึงสิ่งที่ให้ไป เพราะการพูดซ้ำคือการเตือนใจว่าคุณเคยเสียบางอย่าง แต่คนที่ให้ด้วยหัวใจจะไม่รู้สึกว่าตัวเองเสียอะไรเลย คุณไม่จำเป็นต้องไล่ตามเพื่อให้ใครเห็นค่า แค่ให้ด้วยหัวใจบริสุทธิ์ แล้วปล่อยให้เวลาพิสูจน์คุณ ในจิตวิทยาความรักขั้นลึก มีคำว่า emotional imprint มันหมายถึงรอยประทับทางอารมณ์ คือความรู้สึกที่เราเคยมีร่วมกัน ซึ่งสมองจะจดจำโดยไม่รู้ตัว คนเราจะลืมคำพูด ลืมเหตุการณ์ แต่จะไม่มีวันลืมความรู้สึกที่คุณเคยมอบให้เขา ดังนั้นหากวันนี้คุณรู้สึกว่าความรักของคุณยังไม่ถูกตอบกลับ อย่าเพิ่งหมดศรัทธา เพราะทุกสิ่งที่คุณให้โดยไม่หวังผล มันได้ฝังอยู่ในใจเขาแล้ว เพียงแต่ยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะรู้ตัวเท่านั้น ตัวอย่างเล็กๆในชีวิตจริง บางคนเคยมีแฟนเก่าที่ดูเหมือนไม่ใส่ใจ แต่หลังจากเลิกกันไปหลายเดือน วันหนึ่งเขากลับมาบอกว่าคิดถึง เพราะสมองเขาเพิ่งประมวลผลได้ว่า ไม่มีใครเคยดูแลเขาแบบนั้นมาก่อน นั่นแหละคือผลของการให้โดยไม่คาดหวัง ที่ค่อยๆซึมลึกอยู่ในใจของเขา ความรักที่แท้จริง ไม่ได้วัดจากสิ่งที่เราได้ แต่จากสิ่งที่เรายังเลือกให้ได้ แม้ไม่มีสิ่งใดตอบแทน 3. พลังของความเงียบ บางครั้งคำพูดที่ทรงพลังที่สุด คือคำที่เราไม่ได้พูดออกไป คุณเคยไหม เวลามีปัญหากับใครสักคน เรามักจะอยากอธิบาย อยากพูด อยากชี้แจง อยากให้เขาเข้าใจเราสักครั้ง แต่ยิ่งพูด เขากลับยิ่งห่าง ยิ่งพยายามอธิบาย เขากลับยิ่งปิดใจ ในจิตวิทยาการสื่อสาร มีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า ผลลัพธ์ของความเงียบ มันคือภาวะที่การไม่พูดกลายเป็นเครื่องมือทางอารมณ์ที่ทรงพลังมากกว่าการพูด เพราะอะไร ความเงียบถึงมีพลังมากกว่าคำพูด มนุษย์เราเชื่อมต่อกันด้วยอารมณ์มากกว่าคำพูด และเมื่อเราเงียบ สมองของอีกฝ่ายจะเริ่มทำงานเองโดยอัตโนมัติ เขาจะเริ่มคิดว่าเกิดอะไรขึ้น เขาโกรธไหม เขาหมดใจหรือเปล่า และยิ่งเขาเริ่มสงสัย เขาก็จะยิ่งโฟกัสกับคุณโดยไม่รู้ตัว จิตใต้สำนึกของเขาจะเริ่มพยายามหาคำตอบ นี่แหละคือพลังของความเงียบในความสัมพันธ์ คุณไม่ต้องพูดทุกอย่าง บางครั้งการเงียบอย่างสงบ คือคำตอบที่เสียงดังที่สุดในใจเขา ในความสัมพันธ์ คนที่สามารถนิ่งได้ คือคนที่เข้าใจตัวเองมากที่สุด เพราะความเงียบไม่ใช่การแพ้ แต่มันคือการถอยออกมาจากอารมณ์ เพื่อมองภาพใหญ่ให้ชัด จิตวิทยาของการเว้นระยะ ในทุกความสัมพันธ์จะมีสิ่งที่เรียกว่า ระยะทางทางอารมณ์ ซึ่งเป็นพื้นที่จำเป็นให้คนสองคนได้หายใจ ได้คิด ได้เข้าใจ เวลาคุณเงียบไม่ใช่เพราะหมดใจ แต่เพราะคุณเลือกที่จะให้พื้นที่ทั้งกับตัวเองและกับเขา เพื่อให้เขาได้มีเวลาคิดถึงสิ่งที่คุณเคยให้ เพราะเมื่อคนเราอยู่ห่างจากสิ่งดีๆ ไปนานพอ เขาจะเริ่มโหยหาโดยอัตโนมัติ ลองสังเกตดูสิ ตอนคุณอยู่กับใครตลอดเวลา เขาอาจเฉยชา แต่พอคุณถอยออกมาเงียบๆ เขากลับเริ่มทัก เริ่มคิดถึง เริ่มพยายามกลับมา นั่นเพราะความเงียบทำให้สมองของเขาตีความ และในจิตวิทยา การตีความที่ไม่มีคำตอบแน่ชัด จะกระตุ้นสมองส่วนที่เรียกว่า dopamine curiosity loop มันคือวงจรของความอยากรู้ ความอยากเข้าใจ และนั่นแหละ คือเหตุผลที่เขาเริ่มสนใจคุณอีกครั้ง ในวันที่คุณเงียบอย่างสงบ จิตใจของเขาจะเริ่มดังขึ้นด้วยเสียงของคุณ วิธีใช้ความเงียบอย่างมีพลัง หยุดตอบโต้ในช่วงอารมณ์พุ่ง ถ้ารู้สึกอยากอธิบายหรืออยากแก้ตัวทันที ให้หยุด สูดลมหายใจ แล้วบอกตัวเองว่า ตอนนี้ไม่ต้องรีบให้ใครเข้าใจ แค่เข้าใจตัวเองก่อน ใช้ความเงียบเพื่อสังเกตไม่ใช่หลบหนี ความเงียบที่มีพลัง คือความเงียบที่คุณใช้เพื่อมองเห็นความจริง ไม่ใช่เงียบเพราะกลัวหรือเพราะอยากประชด ปล่อยให้ความเงียบทำงานแทนคำพูด เพราะบางคำไม่จำเป็นต้องพูด แค่การหายไปอย่างสงบ ก็มีพลังมากพอจะทำให้เขาคิดถึงทั้งคืน อย่ากลัวที่จะเงียบ เพราะในความเงียบคือที่ที่ความจริงเริ่มเปล่งเสียง ในความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน ไม่ใช่คนที่พูดมากที่สุดจะเข้าใจกันดีที่สุด แต่คือคนที่ฟังได้แม้ในความเงียบ และเข้าใจกันโดยไม่ต้องใช้คำพูดแม้สักคำเดียว เพราะสุดท้ายแล้ว ความเงียบที่มาจากความเข้าใจ จะดังกว่าคำพูดที่เกิดจากความพยายามอธิบาย บางครั้ง คุณไม่ต้องทำอะไรเลย แค่เงียบแล้วปล่อยให้เขาคิดถึงคุณเอง 4. พลังของการรู้คุณค่าในตัวเอง เมื่อคุณเห็นค่าตัวเอง โลกทั้งใบจะเริ่มสะท้อนคุณค่าคุณกลับมา หลายคนถามว่าทำไมเราถึงเจอแต่คนที่ไม่เห็นค่าเรา ทั้งที่เราก็รักจริง ทำดีทุกอย่าง คำตอบไม่ซับซ้อนเลย เพราะในใจลึกๆของเรา เราเองก็ยังไม่เห็นค่าตัวเอง จิตวิทยาความสัมพันธ์ข้อหนึ่งบอกว่า เราจะดึงดูดคนที่สอดคล้องกับความรู้สึกที่เรามีต่อตัวเอง ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ คุณจะดึงดูดคนที่ทำให้คุณรู้สึกแบบนั้นซ้ำๆ แต่ถ้าคุณรู้ว่าตัวเองมีค่า คุณจะดึงดูดคนที่ให้เกียรติคุณในแบบที่คุณเป็น เพราะพลังงานในใจเราคือคลื่นความถี่ที่สื่อสารกับคนรอบข้างตลอดเวลา แม้จะไม่ได้พูดออกมา แต่เขาจะรู้สึกได้ คุณค่าของเราไม่ได้ลดลงเพียงเพราะใครบางคนมองไม่เห็น เพราะเพชรก็ยังเป็นเพชรแม้ถูกทิ้งไว้ในที่มืด รู้คุณค่าในตัวเอง หมายถึงอะไรแน่ ๆ มันไม่ได้หมายถึงความเย่อหยิ่ง หรือการคิดว่าตัวเองเหนือใคร แต่มันหมายถึงการรู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องลดคุณค่า เพื่อให้ใครมารัก จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า ความสามารถในการยืนยันคุณค่าของตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งคำยืนยันจากใคร คนที่มี self validation จะมีเสน่ห์ในแบบที่ไม่ต้องพูดมาก เขาไม่ต้องประกาศว่าฉันดีแค่ไหน เพราะพลังในตัวเขามันพูดแทนแล้ว แล้วเราจะเริ่มเห็นค่าตัวเองได้ยังไง หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับใครก็ตาม เพราะทุกครั้งที่คุณเปรียบเทียบ คุณกำลังบอกตัวเองว่า ฉันยังไม่พอ แต่ความจริงคือ คุณไม่ต้องดีกว่าใครเลย แค่เป็นคุณในเวอร์ชั่นที่สงบและมั่นคงก็พอ ยอมรับข้อเสียของตัวเอง โดยไม่ตัดสินมัน เพราะการเห็นคุณค่าไม่ได้หมายถึงการมองแต่ข้อดี แต่มันคือการกล้าที่จะมองข้อบกพร่อง แล้วพูดกับตัวเองว่า ถึงฉันจะไม่สมบูรณ์ แต่ฉันก็ยังมีค่า อย่าให้การปฏิเสธจากใครมาลดคุณค่าในใจคุณ เพราะการที่เขาไม่เลือกคุณ ไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีค่า มันแปลแค่ว่า เขาไม่พร้อมจะเห็นค่าในระดับที่คุณมี อย่าพยายามเป็นคนที่เขาอยากให้เป็น แต่จงเป็นคนที่คุณภูมิใจจะเป็น แล้วเขาจะเริ่มเห็นคุณค่าของคุณเอง จิตวิทยาการสะท้อน ทุกคนบนโลกนี้คือกระจกสะท้อนสิ่งที่อยู่ในใจเรา ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองมีค่า คุณจะเดิน นั่ง พูดและมองด้วยสายตาที่มั่นใจ คนรอบข้างจะรับพลังนั้นโดยไม่รู้ตัว พวกเขาจะเริ่มปฏิบัติต่อคุณตามแบบที่คุณปฏิบัติต่อตัวเอง นั่นคือเหตุผลที่ คนที่รักตัวเองมักจะได้เจอคนที่รักเขาอย่างถูกวิธี คุณไม่ต้องพยายามทำให้ใครเห็นค่าคุณ แค่คุณเห็นค่าตัวเองก่อน แล้วโลกจะเห็นค่าตามนั้นเอง เคล็ดลับเล็กๆ วิธีเสริมพลังคุณค่าในทุกวัน เริ่มวันด้วยประโยคเดียว วันนี้ฉันจะไม่ลดคุณค่าเพื่อเอาใจใคร เขียนสิ่งดีๆ ที่ตัวเองทำได้ในแต่ละวัน แม้เล็กแค่ไหนก็ตาม มองกระจกแล้วพูดกับตัวเองเบาๆว่า ฉันภูมิใจในตัวเธอ อาจฟังดูง่าย แต่พลังของคำพูดนี้จะเปลี่ยนเคลื่อนพลังใจคุณโดยตรง วันที่คุณเริ่มรักตัวเองอย่างแท้จริง คุณจะไม่วิ่งตามใครอีกเลย และในวันนั้นเอง คนที่คุณเคยไล่ตาม จะเริ่มหันกลับมามองคุณ
5. พลังแห่งการเป็นตัวเอง เมื่อคุณหยุดวิ่งตามความรัก ความรักจะเริ่มวิ่งเข้าหาคุณเอง คุณรู้ไหม ความสัมพันธ์ที่เหนื่อยที่สุด ไม่ใช่เพราะเรารักใครมากเกินไป แต่เพราะเราพยายามเป็นคนที่เราไม่ใช่ เพื่อให้เขารัก เราปรับตัว เปลี่ยนนิสัยทำตัวให้เหมือนคนที่เขาชอบ จนวันหนึ่ง เราเริ่มไม่รู้แล้วว่า คนในกระจกคือใคร แต่ในเชิงจิตวิทยา มนุษย์จะรู้สึกผูกพันกับคนที่เป็นของแท้ มากกว่าคนที่พยายามเป็นในสิ่งที่เขาคาดหวัง เพราะสมองของเราสามารถตรวจจับพลังของความจริงใจได้อย่างแม่นยำ และเมื่อคุณเป็นตัวเองอย่างมั่นคง คุณจะเริ่มปล่อยพลังที่สะกดใจคนได้ โดยไม่ต้องทำอะไรเลย คุณไม่จำเป็นต้องเป็นทุกอย่างเพื่อให้ใครรัก เพราะคนที่ใช่จะรักคุณในวันที่คุณเป็นแค่ตัวเอง จิตวิทยาของ authenticity ความแท้จริงในตัวตน นักจิตวิทยาพบว่า คนที่เป็นตัวเองอย่างแท้จริง จะมีแรงดึงดูดตามธรรมชาติสูงมาก เพราะสมองของคนรอบข้างจะรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้พลังแบบนั้น คนที่ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง จะส่งคลื่นพลังที่สม่ำเสมอ ไม่สับสน ไม่ต้องเดา และสิ่งที่น่าสนใจคือ ความรักเจริญเติบโตได้ดีที่สุดในพื้นที่ที่มีความจริงใจ ไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ ลองคิดดูสิ เวลาคุณอยู่ใกล้คนที่เป็นของแท้ คุณไม่รู้สึกเหนื่อยเลยใช่ไหม
เพราะเขาไม่ต้องใส่หน้ากาก ไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้องพิสูจน์อะไร และคุณเองก็อยากเป็นแบบนั้นเหมือนกัน การเป็นตัวเองไม่ได้หมายถึงไม่ปรับตัว แต่มันคือการรู้ว่าคุณสามารถเติบโตได้ โดยไม่ต้องสูญเสียตัวตนของคุณไป คุณอาจจะเรียนรู้ที่จะพูดดีขึ้น เข้าใจมากขึ้น แต่ทั้งหมดนั้นต้องไม่ใช่เพราะกลัวจะถูกทิ้ง มันต้องมาจากความเต็มใจที่จะเติบโต ไม่ใช่ความพยายามเพื่อให้ใครยอมรับ ความรักที่แท้จริงไม่ต้องแลกด้วยการสูญเสียตัวเอง เพราะคนที่ใช่จะไม่อยากให้คุณเลิกเป็นตัวของคุณ วิธีฝึกการเป็นตัวเองอย่างสงบแต่ทรงพลัง กล้าที่จะพูดในสิ่งที่รู้สึก โดยไม่กลัวว่าจะถูกเข้าใจผิด เพราะถ้าความสัมพันธ์ต้องแลกด้วยการเงียบทุกครั้ง มันจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีคุณอยู่ในนั้นเลย อย่ากลัวที่จะอยู่คนเดียว เพราะความโดดเดี่ยวไม่ได้น่ากลัวเท่าการอยู่กับใครสักคน แล้วต้องแกล้งเป็นอีกคนหนึ่ง อยู่ในพลังของความสงบไม่ใช่ความกลัว การเป็นตัวเองที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณไม่กลัวจะสูญเสียใคร เพราะคุณรู้แล้วว่า ไม่มีใครสามารถพรากคุณค่าของคุณไปได้ คุณไม่ต้องพยายามให้ใครมารัก เพราะเมื่อคุณเป็นตัวเองอย่างเต็มที่ คนที่ใช่จะรักคุณ เพราะคุณคือคุณ สรุป 1. หยุดวิ่งตาม เพราะความรักไม่ใช่การไล่ แต่คือการดึงดูด 2. ให้โดยไม่คาดหวัง เพราะสิ่งที่มาจากใจจริงจะส่งถึงใจอีกฝ่ายเสมอ 3. พลังของความเงียบ เพราะบางครั้งการไม่พูดคือคำพูดที่ดังที่สุด 4. เห็นคุณค่าในตัวเอง เพราะเมื่อคุณเห็นค่าตัวเอง โลกทั้งใบจะสะท้อนคุณค่านั้นกลับมา 5. เป็นตัวเอง เพราะความรักที่แท้จริงไม่ต้องแลกกับการสูญเสียตัวตน ความรักที่แท้จริง ไม่ต้องวิ่งตาม ไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องร้องขอ แค่คุณกลับมาอยู่กับตัวเองอย่างสงบ แล้วปล่อยให้พลังในใจคุณ ดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาเอง วันหนึ่ง เขาจะมองคุณแล้วรู้ว่า นี่แหละ คนที่ผมตามหามาตลอด อย่าพยายามทำให้ใครมารักคุณ แต่จงเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง อย่างที่อยากให้ใครมารัก เพราะเมื่อคุณอยู่ในพลังของความเป็นตัวเองอย่างสงบ คุณจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์โดยไม่ต้องพยายามเลยสักนิด ถ้าคลิปนี้สัมผัสใจคุณ อย่าลืมกดติดตามช่อง Mind Set Well พลังความคิดใหม่ เพื่อฟังคลิปแนวจิตวิทยา การเติบโตทางใจ และพลังชีวิตอีกมากมาย กดติดตามไว้เลยครับ เพื่อไม่พลาดแรงบันดาลใจดีๆ ที่จะทำให้คุณเข้าใจทั้งความรักและตัวเองลึกซึ้งขึ้นในทุกวัน แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ จากใจ Mind Set Well พลังความคิดใหม่